สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับเพลงตับนิทราชาคริตอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่สองแล้วก็คราวที่แล้วนะครับเราต่อกันไป ในเพลงแขกกล่อมเจ้าเที่ยวแรกนะครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับ คราวนี้นะครับก็จะมา ต่อใน แขกกล่อมเจ้าเที่ยวกลับนะครับ เดี๋ยวไป ดูที่ ขอแชร์หน้าจอไปที่ โน้ตเพลงนะครับ ไหนวะ มาแล้วนะครับอันนี้คือ แขกกล่อมเจ้าเที่ยวกลับนะครับเนื้อเพลงมีอยู่ว่า เผือนราธิเบศร์ผู้ปกเกศชาวประชาทรงพระกรุณาพระราชทานให้สมานสมรไมตรีเป็นสวามีภิริยา แก่เขา ทาสาทั้งสองนะครับ อันนี้คือท่อนหนึ่งนะครับ ก็จะร้องด้วยทำนองเดียวกันกับ เที่ยวแรกนะครับ ขอเทียบเสียงก่อน อันนี้มีอุปกรณ์เทียบเสียงมาคือขลุ่ยอู้นะครับ เมื่อนารา ตรงขึ้นนะครับเปลี่ยนจากเผือเป็นเมื่อนะครับ เนื้อเพลงอะไรเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ไปตาม ความเหมาะสมความ กลมกลืนความเข้ากันของทำนองก็แล้วแต่ว่านักร้องท่านใดจะตีความว่าไงนะครับ ก็อันนี้ครูขออนุญาตเปลี่ยนจากคำว่าเผือตรงนี้นะครับเป็นเมื่อ น้อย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 จบเสียงตอนนะครับ เมื่อนารา เดิมมาร้องว่าอะไรบ่อนานจึงอีแมนใช่ไหม อันนี้ก็จะขึ้นว่า ตรงนี้มันก็ดนตรีมันจะส่งมาซอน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  เมื่อนารา ธิเบศ ได้ไหมครับ ลองทำตามดูนะครับ ซอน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  เมื่อนารา ธิเบศ หายใจ ผู้ปกเกศ ชาว ประชา สองบรรทัดแล้ว นะครับเอาใหม่ถึงอยู่ไหม อ้าว ซอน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  เมื่อนารา ธิเบศร ผู้ปกเกศ ชาว ประชา เงี้ย ทรงพระกรุณา พระราชทาน จบแล้วสามบรรทัดแค่นี้นะครับนักเรียน แป๊บนึง สามบรรทัดที่สามหนึ่งรอบหนึ่งสองสาม ทรงพระกรุณา พระราชทาน แล้วก็เอื้อนใช่ไหมจำได้ไหมมันมีเอื้อนขัดตรงกลางหน่อยนึงเอย ให้ สมานสมรไมตรี บรรทัดที่สี่อีกหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งสองสาม เอย ให้สมานสมรไมตรี อย่างนี้ อีกหนึ่งครั้งนะครับบรรทัดที่สี่หนึ่งสองสาม เอย ให้สมานสมรไมตรี ต่อไป เป็นสวามี เป็นสวามีสวาก็ร้องติดกันไปนะครับ ติดนิดนึง เป็นสวามี ให้สมานสมรไมตรี เป็นสวามี พระ ริยา เมื่อกี้มันมีพิใช่ไหมเปลี่ยนเป็นพระนะ เป็นสวามีหายใจพระ ริยา ตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ ได้ไหมบรรทัดที่สี่ซ้ำนะครับพร้อมกัน หนึ่งสองสาม เอย ให้สมานสมรไมตรี เป็นสวามี พระ ริยา ได้ไหมครับ ต่อไปบรรทัดที่หก เขา ทาง เขา ทาง เขาทางเดี๋ยวนะ ก็แย่แล้วมั้ง เขา ทาง ทางสอง มีฮือนะครับ มันจะมีฮือติดลงมาอีกนิดหนึ่ง เพิ่มให้ เขาทาง ทั้งสอง อยู่นี่ สีแดงเหมือนกันครับจบแล้วท่อนหนึ่งมีแค่นี้เอง ก็ร้องง่ายๆเหมือน รอบแรกนั่นแหละนะครับ เป็นสวามีพร้อมกันหนึ่งสองสามเป็นสวามี พระ ริยา เขา ทาง ทั้งสอง ดนตรีก็จะรับนะครับต่อไปท่อนที่สอง ร้องเหมือนกันกับ ข้อคำขานนะครับรอฉิงฉับก่อน น้อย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  น้อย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 น้ อยชิงฉับ ปองจิต แค่นี้ก่อน น้อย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 ชิงฉับ ปองจิต อย่างนี้นะอยู่ข้างหน้านะฉับลงมาตรงที่ว่างตรงนี้ ปองจิต เอย ปองจิต เอยนะครับ เอย ปองจิต เอยยอมยินดี โน้ตหนึ่งแบบนี้ หนึ่งสองสามชิงฉับ ปองจิต เอยยอมยินดีลมหายใจแบบนี้เลยนะครับสีดำคือหนึ่งลมสีแดงอีกหนึ่งลมนะครับต่อกันแบบนี้ ยากหน่อยลองใหม่นะครับชิงฉับ ปองจิต เอยยอมยินดี ตาม พระ เพณี เอย ถูกไหม โบราณ สีดำมีหนึ่งลม อยู่ด้วยกัน ได้ไหมครับ ตาม พระ เพณี เอย โบราณ อย่างนี้นะครับ เอาใหม่ปองจิต ชิงฉับ ปองจิต เอยยอมยินดี ตาม พระ เพณี เอย โบราณ ต่อไป ตาานผู้สร้าง ใช่ไหมครับ ผู้สร้างให้ออกว่าผู้สร้าง นะ ผู้สร้างเป็นผู้สร้างนะเวลาร้องเพลงเนี่ยมันอาจจะมีสำเนียงเปลี่ยนไปบ้าง ก็ให้มันเข้ากับทำนองแต่เราฟังของมันแล้วมันก็ยังรู้สึกว่าเป็นผู้สร้างอยู่มันที่มันจะต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้ นะครับเป็นลีลาของการขับร้อง ท่านผู้สร้าง มาอยู่ตรงนี้เหมือนกันแล้วก็มีขีดอยู่ข้างหลัง ท่านผู้สร้าง โลกา นะ ท่านผู้สร้าง โลกา เล็ง ใน ยานา หนึ่งลม เป็นหลัก จบ ท่านผู้สร้างนะครับหนึ่งสองสาม ท่านผู้สร้าง โลกา เล็ง ใน ยา นา เป็น หลัก จบนะครับข้อสองมีแค่นี้ อันนี้อย่างละเอียดนะครับต่อไปเป็นการทบทวนใหม่ตั้งแต่แรก มีจังหวะนะครับเดี๋ยวลองฟังจังหวะนะครับ เผือนราธิเบศร์ ผู้ปกเกศ ชาว ประชา ทรงพระกรุณา พระราชทาน เอ่ยให้สมานสมรไมตรี เป็นสวามี ภริยา เขาทา สา ทั้งสอง จบข้อหนึ่งเป็นอย่างนี้นะครับ ปองจิต เอ่ยยอมยินดี ตาม ประเพณี เอ่ยโกราณ ท่านผู้สร้าง เอ่ยโลกา เล็ง ใน ยานา เอ่ยเป็นหลัก จบนะครับนักเรียนก็ไปทบทวนซ้ำเอาเองตามนี้นะครับก็ ซ้อมบ่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้เองนะครับ ก็ สำหรับเพลงแขกกล่อมเจ้าเที่ยวกลับก็จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวกลับไปพบกับครูในชั้นเรียนครับสวัสดี